รื่องใหญ่สุดๆ เลยปีนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องการคิดคะแนนอันดับโลก FIVB ครั้งแรกใน CV League เลยนะ อันนี้คือแบบเปลี่ยนเกมพอสมควรเลย
ใช่ใช่ อันนี้เรื่องใหญ่จริง
โดยเฉพาะกับ 3 ทีมอะเวียดนาม อินโด ฟิลิปปินส์ ที่จะได้โอกาสเก็บแต้มกันเต็มๆเลย
แต่ที่พีคคือ ทีมไทยเราอ่ะ แข่งนะ แต่ไม่ได้แต้มจ้า
อ้าว
เอ้าเหรอทำไมอะคะ
เพราะเราแข่ง VNL มาแล้วไง กติกาเขาให้นับแค่รายการเดียวที่แต้มเยอะสุดอะ
อ๋อ อ๋อ เข้าใจแล้ว ประเด็นนี้แหละที่ทำให้มันแบบน่าสนใจขึ้นไง กลายเป็นว่า 3 ทีมที่เหลือมีโอกาสทองเลยดิ ในการไต่อันดับ
ใช่เลย โดยเฉพาะเวียดนามที่อันดับโลกตามเราไม่ไกลมาก ถ้าแบบฟอร์มดีจัดๆในรายการนี้ อาจจะมีเซอร์ไพรส์แซงอันดับโลกไทยได้เลยนะ
โห จริงเหรอเนี่ย งานเข้าแล้วไหมล่ะ
งั้นมาเริ่มที่ทีมไทยเราก่อนเลยเนอะ เจ้าภาพสนามแรก แล้วก็แชมป์เก่าไร้พ่าย 21 นัดติด นี่คือสถิติโหดจัดเลยนะ
ความเก๋าประสบการณ์จาก VNL คือจุดแข็งหลักของเราเลยค่ะ นักกีฬาก็คุ้นกับเกมระดับสูง แต่ก็มีประเด็นเรื่องรายชื่อผู้เล่นเหมือนกันนะ ที่แฟนๆคุยกันเยอะๆอะ
อ๋อ ใช่ใช่ เห็นดราม่าอยู่ คือส่งผู้เล่นตัวหลักจาก VNL ลงหลายคนเลยไง ทั้งทัดดาว พิมพิชยา อัชราพร พรพันธ์ ปิยนุช
อือหือ ชุดใหญ่เลย
ใช่ ทั้งที่เพิ่งแข่งหนักมา แถมเดือนหน้ามีชิงแชมป์โลกรออยู่ ที่สำคัญคือเราเป็นเจ้าภาพด้วย แฟนๆ ก็กลัวตัวหลักจะล้า หรือแบบ เจ็บไง เพราะแข่งรายการนี้เราก็ไม่ได้แต้มโลกเพิ่มด้วย
อืม ก็น่าคิดนะ เป็นการตัดสินใจที่ต้องชั่งน้ำหนักแหละ ระหว่างการรักษาความฟิต ความต่อเนื่องของทีม กับความเสี่ยงเรื่องความล้าบาดเจ็บ
แต่ถึงจะมีคนกังวลนะ เห็นมีโพลบอกว่าแฟนๆ เกือบ 90%ก็ยังเชื่อมั่นว่าไทยน่าจะคว้าแชมป์ได้อยู่ดีแหละ ประสบการณ์เราแน่นกว่าเยอะ
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ ประสบการณ์น่าจะช่วยได้เยอะจริง
ไปดูคู่แข่งเบอร์หนึ่งอย่างเวียดนามกันบ้าง ทีมนี้มาแรงจริง พัฒนาขึ้นเยอะมาก
ใช่ใช่ทีมนี้พัฒนาขึ้นเยอะ สื่อเวียดนามนี่มั่นใจเวอร์เลยนะ เห็นบอกว่าเป็นเนี้ยแหละจะล้มไทยให้ได้
จริงปะเนี่ย หัวเราะเบาๆ มั่นใจไปไหม
<laughs> ก็เขาว่ามางานนะ แต่ก็ต้องยอมรับว่าเขาพัฒนาขึ้นจริง ทั้งทีมเวิร์คความมั่นใจ ตัวเก่งอย่าง CT ทรานทิชันฮวีหรือบิ๊กทเวียน ที่เราเรียกกันตู้เย็นนะก็ยังอยู่
แล้วมีอะไรแปลกๆไหมปีนี้
ที่แปลกๆในรายชื่อปีนี้คือมีลิเบโรถึง 3 คน อันนี้ก็แบบ เอ๊ะ นิดนึง
สามคนเลยเหรอ เอามาทำไมเยอะแยะ สงสัยจริง จะเน้นเกมรับสุดขั้วเลยหรือเปล่าหรือยังไง
อาจจะเป็นแท็กติกใหม่หรือเปล่าคะ ลองระบบรับเสิร์ฟ หรืออาจจะใช้โอกาสนี้ทดสอบผู้เล่นในตำแหน่งนี้ เพื่อเตรียมทีมระยะยาวก็ได้ น่าสนใจว่าโค้ชเขาจะใช้งานยังไง
เออ น่าคิด น่าคิด ต่อที่อินโดนีเซีย ปีนี้ได้เมกาวาตีกลับมาช่วยทีมแล้วจ้า ว้าว
ใช่เลย ตัวตบคนนี้คือโหดมาก แล้วข่าวใหญ่กว่าคือ เมกาวาตีย้ายไปเล่นลีกตุรกีแล้วด้วย ปังไม่ไหว
โห ไปตุรกีเลยเหรอ สุดยอด
ใช่ค่ะ ย้ายไปมานิซาเบเลเดยสปอร์ถึงจะเป็นลีกรองแต่เป้าหมายคือพาทีมเลื่อนชั้นเลยนะ นี่ก็แสดงว่าฝีมือผู้เล่นอาเซียนเราก็เป็นที่ยอมรับมากขึ้น
การกลับมาของเมกาวาตีช่วยเกมบุกอินโดได้เยอะแน่
แน่นอนค่ะ แต่การขาดยอล่ายูเลียนาก็น่าจะกระทบเกมรับกับประสบการณ์ในทีมไปเหมือนกัน คงต้องลุ้นว่าจะสู้กับเวียดนามหรือฟิลิปปินส์ได้ดีแค่ไหน
พูดถึงฟิลิปปินส์ทีมนี้คือม้ามืดที่น่าจับตาจริง ๆ พัฒนาเร็วมาก ปีที่แล้วก็ชนะอินโดได้ทั้งสองสนามเลยนะ
ใช่ค่ะ แถมเข้าชิง AVC Challenge Cup ด้วย ไม่ธรรมดาเลยนะ ฟิลิปปินส์มีดาวรุ่งเก่งๆ เยอะ ทั้งเจียเดกุสมาน เบลล่าเบเลน แองเจลคานิโน
อืม คนไทยเองก็มองเป็นว่าทีมที่ประมาทไม่ได้เลย รองจากเวียดนามเลยแหละ
ใช่เลย จำได้ไหม เคยเกือบพลิกชนะไทยด้วย นำเราไปก่อน 2 เซต ตอนนั้นคือใจหายวาบ
จำได้จำได้ สุดท้ายเรากลับมาชนะ 3-2 ได้แบบหืดจับเหมือนกัน
จุดที่ฟิลิปปินส์ต้องพิสูจน์คือความสม่ำเสมอค่ะ ถ้าเล่นได้คงเส้นคงวาตลอดทัวร์นาเมนต์เนี่ย การลุ้นอันดับ 2 หรือแม้จะสร้างเซอร์ไพรส์ใส่ทีมใหญ่ ก็มีความเป็นไปได้สูงเลย
โห สรุปแล้วซีวีลีกปีนี้มันแน่ ๆ เลยดิ จะเป็นแบบหนังม้วนเดิมที่ไทยคว้าแชมป์ หรือเวียดนามจะทำได้จริงอย่างที่สื่อเขาว่า หรือจะเป็นฟิลิปปินส์ที่มาแรงแซงโค้งคว้าที่ 2 ไปเลย ลุ้นทุกแมตช์เลยอะ
น่าติดตามมาก ๆ ค่ะ ว่าผลการแข่งขันครั้งนี้จะเป็นแค่การยืนยันอันดับเดิม ๆ หรือจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงในสมดุลพลังของวอลเลย์บอลหญิงอาเซียนกันแน่ โดยเฉพาะกับเวียดนาม อินโด ฟิลิปปินส์
อืมอืมเพราะเป็นโอกาสไต่อันดับโลกเลยใช่ไหม
ใช่ใช่แต่ทีมไทยเราอะเหรอ ก็อาจจะแบบชิวๆหน่อย
<laughs> ฮ่าฮ่าเพราะเราแข่ง VNL ไปแล้ว คะแนนตรงนี้เลย ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่
แต่ว่านะ ผลแพ้ชนะของเราอ่ะ ก็ไปกระทบแต้มทีมอื่นเต็มๆเลย
โห งั้นก็ยิ่งน่าดูไปใหญ่ดี งานนี้เราก็เลยแบบไปรวบรวมข้อมูลมาเพียบเลยนะ
อือหือ จากหลายที่มาก ทั้งข่าว ทั้งบทวิเคราะห์ สื่ออาเซียน คอมเมนต์ในโซเชียลต่างๆ คลิปอีก
คือแบบว่าจัดเต็มข้อมูลนั้นๆเลย
มา เริ่มที่เจ้าภาพสนามแรกก่อนเลย ทีมไทยแลนด์ปุ้นปุ้น
เต็งหนึ่งตลอดกาลอยู่แล้ว แชมป์เก่าแบบไร้พ่าย 21 นัดรวด โอ้โห โคตรโหด เวอร์ไปไหมเนี่ย
ฮะก็เก่งจริงอะแต่ปีนี้แข่งในบ้านนี่กดดันปะ
นั่นดิ แล้วก็มีคนพูดกันเยอะนะว่าแบบ เอ๊ะทำไมส่งชุดใหญ่ลงเลยอะทั้งที่ไม่มีผลกับแต้มเรา
ใช่ใช่แถมเดี๋ยวมีชิงแชมป์โลกอีก กลัวตัวหลักเจ็บไหมอะไรแบบเนี้ย
อืม เรื่องกดดันอะมีแน่ๆแหละ แข่งในบ้านอะเนาะ แพ้ไม่ได้อยู่แล้วป่ะ
ฮ่ แต่เรื่องประมาทคงไม่มีหรอก ประสบการณ์ VNL เจอแต่ทีมตึงๆ มาทั้งนั้น
ก็น่าจะนิ่งกว่าเดิมเยอะ แต่ก็ต้องบริหารนักกีฬาดีๆ จริง ๆ นั่นแหละ
แฟนๆ เขาก็วิเคราะห์กันเยอะเลยนะเรื่องนี้ แต่เสียงเชียร์นี่สิ น่าจะช่วยได้เยอะเลยแหละว่าปะ
เออจริง น่าจะเป็นพลังบวกมากกว่ากดดันเนาะ แล้วทีมที่แบบจ้องจะบวกกับไทยมากที่สุด ก็น่าจะเวียดนามนี่แหละ
ผู้ท้าชิงเบอร์2ฟอร์มแรงขึ้นมาตลอดเลยนะ พัฒนาแบบก้าวกระโดดสุด
ใช่ ล่าสุดก็เพิ่งได้แชมป์ AVC Challenge Cup มาหมาดๆเลย
ๆ อือหือ สื่อเวียดนามนี่ลงข่าวกันใหญ่แบบว่า มั่นใจสุดๆ ว่าปีนี้แหละจะล้มไทยให้ได้
เฮ้ย เอาจริงดิ กล้ามาก
ทีมเวิร์คเขาดีขึ้นเยอะจริง ๆ นะ ดูแบบไม่ค่อยกลัวใครแล้วอะ
อืม แต่ที่แปลกๆ คือปีนี้เขาเรียกลิเบโรมา
สามคน
ใช่ๆ ทั้ง 3 คนน่ะ
โห จะเน้นเกมรับสุดๆ ไปเลยหรือเปล่า แบบตั้งกำแพงรอเลยอย่างนี้
ก็น่าคิดนะ แถมสนาม 2 ถ้าแข่งบ้านเขาอีก แรงเชียร์นี่กดดันเรายับแน่
คู่นี้น่าจับตาจริง ๆอะ
ๆ พักเรื่องตึงๆ แป๊บ มาดูฝั่งอินโดนีเซียบ้างดีกว่า
เมกาวาตีกลับมาแล้วทุกคนนะ เมกะทรอน is back
กรีดข่าวลงกันใหญ่เลย เพิ่งย้ายไปเล่นลีกตุรกีนี่แบบฮือฮาสุด
มีแฟนคลับแต่งเพลงต้อนรับให้ด้วยนะ โคตรเท่
ๆ และฉายา Smash เปเตีย ตบสายฟ้านี่คือแบบโหดจัด
การกลับมาของเมกานี่ช่วยเกมรุกได้เยอะแน่ ๆ เลย
ใช่ แต่ก็น่าเสียดายที่เสียโยลายูเลียนาไป อันนี้กระทบเกมรับกับประสบการณ์พอตัวเลย
แล้วก็ยังมีปัญหาเดิมๆ เรื่องเวลาเตรียมทีมน้อยอีก
ใช่ใช่ หลายคอมเมนต์เขาก็พูดถึงเรื่องนี้ ก็ต้องลุ้นว่าจะจูนกันติดเร็วแค่ไหน และจะสู้ฟิลิปปินส์ไหวไหมนี่ พูดถึงฟิลิปปินส์พอดีเลย ทีมนี้นี่แหละม้ามืดตัวจริง
อลาสฟิลิปปินัส พัฒนาเร็วมาก
จำได้ปะปีที่แล้วอะฟิลิปปินส์ชนะอินโดได้ทั้งสองสนามเลยนะ ไม่ธรรมดา
ๆ ใช่เลย สื่อเขาก็ลงกันเยอะ ปีนี้มีลุ้นที่ 3 สุดๆ หรืออาจจะ
อาจจะมีเซอร์ไพรส์ไปถึงที่สอง
ก็เป็นไปได้ ระบบทีมเขาดีขึ้นชัดเจน ดาวรุ่งก็น่าสนใจเยอะมาก ความมุ่งมั่นนี่เต็มร้อยเลย
แต่ก็ต้องพิสูจน์เรื่องความสม่ำเสมอให้ได้ก่อนเนอะ
ถูกต้อง ถ้าทำได้นะ สนุกแน่ คู่ชิงที่ 3 ระหว่างอินโดกับฟิลิปปินส์นี่เดือดทะลุปรอทแน่นอน
โอเค สรุปก็คือ ไทยยังเป็นเต็งหนึ่งแหละ แต่เวียดนามก็จ้องจะล้มให้ได้
ส่วนอินโดกับฟิลิปปินส์นี่แย่งที่ 3 กันมันหยดแน่
แล้วตัวแปรสำคัญสุดๆ ก็คือเรื่องคะแนนอันดับโลกนี่แหละ ใช่ป่ะ
ๆ ใช่เลย แต้ม FIVB นี่แหละคือแรงจูงใจชั้นดีให้ทีมอื่นสู้แบบถวายหัวเลย โดยเฉพาะเวลาเจอทีมอันดับสูงกว่าอย่างไทย
เพราะทุกแต้มมีค่ามากสำหรับพวกเขา
ถูกต้อง แถมบรรยากาศในสนามแข่งอีก ทั้งที่โคราชบ้านเรา หรือถ้าไปแข่งที่เวียดนาม เสียงเชียร์นี่มีผลต่อใจนักกีฬาสุด
โอ้โห แค่คิดก็คืออดใจรอไม่ไหวแล้วอะ CV League 2025 ปีนี้ต้องเดือดสุดๆ แบบไฟลุกแน่
ๆ ฮ่าฮ่า มันก็น่าคิดนะ ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ทัวร์นาเมนต์นี้จะเป็นแค่การย้ำสถานะเดิมๆหรือเปล่า
หรือว่า
หรือว่าเรากำลังจะได้เห็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในวงการวอลเลย์บอลอาเซียนจริง ๆ จังๆแล้วกันแน่
ว้าว ทิ้งท้ายได้น่าคิดมาก เอาล่ะ ฟังคลิปแล้วเนื้อหาโดนใจชอบแบบนี้ แชร์คลิปนี้ ติดตามคลิปใหม่ๆ จากช่อง ASEAN comments
กดติดตามช่องแบบสั่นกระดิ่งได้เลยค่ะ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย